สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำทุกท่านมาชม ความคืบหน้าคืบหน้านะครับของการเสียบยอดนะครับ มะนาวนะครับ กิ่งพันธุ์ดีกับ มะนาวพื้นบ้านนะครับต้นตอพื้นบ้านอันนี้น่าจะเป็น อหอมใบเตยนะครับถ่ายแบบ super macro ให้ชม ส่วนกิ่งนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นมะนาวยักษ์นะครับเป็นกิ่งที่สองนะครับ ส่วนกิ่งที่สามล่าสุดเลยนะครับ อันนี้เพิ่งแตกยอดออกมานะครับ นี่ถ่ายแบบมามาโครให้ชมนะครับ นี่กิ่งที่สามแล้วนะครับต่อไปกิ่งที่สี่ครับ อ๋อกิ่งที่สี่อยู่นี่ครับตัวที นะครับ นี่น่าจะเป็น มะนาวยักษ์นะครับเสียบแบบ ฝานบวบนะครับในฝานบวบ ส่วนใหญ่จะเป็นฝานบวบนะครับรอบนี้ แต่จะเป็น เมื่อกี้หนึ่งสองสาม สี่ เดี๋ยวนะครับหนึ่งสอง สามสี่นะครับนี่กิ่งที่ห้านะครับ เป็นมะนาวแป้นนะครับน่าจะเป็นแป้นแป้นพิจิตร ก็ นี่นะครับ ถ่ายแบบ super macro ให้เห็นชัดๆห้านะครับ หนึ่งสอง สาม เออหนึ่งสองสามสี่ห้านี่หกครับโทษที นี่ครับ หกกิ่งแล้วนะครับที่สำเร็จ หกกิ่งแล้วก็กิ่งนี้น่าจะมาใหม่ เป็นกิ่งที่เจ็ด นี่ครับ กิ่งที่เจ็ดเนี่ยเพิ่งงอกล่าสุดเลย สังเกตที่ตานะครับ ส่วน ที่เป็นเขียวยังเขียวๆอยู่แต่ยังไม่งอกนี่ ประมาณสามกิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นสิบกิ่งพอดีถ้าเกิดว่า เขาแตกตาออกมานะครับแต่เขายังเขียวอยู่นะครับ ถ้าเขียวอยู่ถ้าถ้าไม่แห้งนะครับ ก็แสดงว่า สำเร็จนะครับ มีมีโอกาสสำเร็จ นะครับ ถ่ายให้ชมชัดๆ นี่เพิ่งงอกออกมานะครับ ถ่ายใกล้ๆให้ชม นี่ครับเพิ่งแตกยอดออกมา ครับถ้าจะ ผลเป็นยังไงนะครับ เขาจะแตกยอดสรุปแล้วทั้งหมดสิบกิ่งหรือเปล่าจะ อัปเดตให้ชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ